สวัสดีครับผมช่างนุนะฮะจากร้าน เอ็น เอ็น Camera นะครับ วันนี้เราจะมาแกะแกะกล่องนะฮะ จอ D-Max สองพันยี่สิบ นะครับผมนะฮะเอาแกะกันเลยนะครับ กล่องมันก็ไม่ใหญ่นะครับ แกะออกมานะครับผม จะเจอชุดสายนะครับหนึ่งชุดนะครับ อ่า แล้วก็จอนะครับ ห่อกันกระแทกมาอย่างดีนะครับผม นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ชุดสายเขาให้อะไรมาบ้างนะครับผม โอเคนะครับเรามาดูนะฮะชุดสายในซองซิปที่เขาให้มามีอะไรบ้างนะครับ ปุ๊บ อ่าอันนี้เป็นชุดสายเมนนะครับสายหลักนะครับผม แยก สายกล้องหลังแล้วก็สายคีย์ให้พร้อมเลยนะครับ ชุดปลั๊กตัวนี้ เป็นชุดปลั๊กเดียวกับอ่า Isuzu D-Max ผมจำไม่ได้ว่าปีไหน นะแต่ปลั๊กรุ่นเก่าอ่ะเป็นปลั๊กรุ่นเก่าแล้วแต่ยังใช้ในรุ่นนี้อยู่นะครับผม แล้วก็สายต่างหากนะครับสาย วาย ต่างหากก็ อ่าแล้วก็เป็น ยู เอส บี นะครับสองตัวนะครับผม เป็นสาย output นะครับสายทั้งเสียงและภาพนะครับ output นะฮะ แล้วก็เป็นสาย กล้องหลังนะครับ สายกล้องหลังแล้วก็ ตัวรับสัญญาณ จี พี เอส นะครับผมแล้วก็เป็นตัวจอนะครับผม Isuzu มีชื่อ รุ่น ยี่ห้อรถนะฮะเรียบร้อยนะครับ ครับแล้วเราก็มาดูที่ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะเป็นหน้าจอเก้านิ้วนะครับผมอ่าเป็นระบบสัมผัสนะครับทุกจุดนะครับเป็นระบบสัมผัสพลิกมาด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นช็อคเก็ตนะครับเสียบกับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะฮะแล้วก็ ซ็อกเก็ต main นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวรับสัญญาณ จี พี เอส นะครับแล้วก็เป็นวิทยุรุ่นนี้เป็น Built-in Wi-Fi นะครับจะไม่มีเสา Wi-Fi นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามา test ระบบความชัดของจอกันนะครับ โอเคครับผมจะมาพูดถึงสเปคแบบคร่าวๆนะครับของเจ้าจอ Monotech ตัวนี้นะครับผมเจ้าจอ Monotech ตัวนี้นะฮะเป็น Android เก้า นะครับ แรม สอง รอม สิบหก นะครับหน้าจอเป็น ไอ พี เอส จอแก้วนะครับ สังเกตได้ว่าจะมีความลื่นไหลมากเลยนะครับผมนะฮะปื๊ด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 เลยนะครับ ไปด้านแอปพลิเคชันนะครับผม รองรับแอปพลิเคชัน จาก Google Play Store นะครับและแอปพลิเคชันอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ใน Google Play Store สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับผม รองรับเป็นระบบกล้องบันทึกหน้ารถนะฮะ แผนที่นะครับ Google Chrome นะครับผมการดาวน์โหลดการจัดการไฟล์นะครับ แตะตรงนี้นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่านี่ลดเสียงนะครับนี่เพิ่มเสียงครับผม กดกลับออกมาอันนี้คือหน้าจอหลักนะครับเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรา มาเทสอ่า ระบบเสียงและภาพกันดีกว่านะครับ แล้วเรามาเทส ความละเอียดของภาพนะครับแล้วก็ เสียงนะครับผ่าน YouTube แบนนะครับผม เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณานะครับ กดโอเค เดี๋ยวเลือกเปิดเป็นเพลงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหากัน เป็นเพลงที่เป็นแบบพวกเพลง เพลงแดนซ์นะครับมันจะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ อืมตาละแอดอเด็ก นอหนูนะฮะโอเค ปึ๊บอ่า เพิ่มเสียงนะฮะ ขยายหน้าจอเต็มได้นะครับผมความละเอียด สามารถปรับแต่งได้นะครับ ได้สูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับผม อาจจะไม่เห็นความแตกต่างเนาะเดี๋ยว เพลงนี้น่าจะวิบวับอยู่อ่ะวิบวับโอเคนี่ เห็นไหมฮะความละเอียดของหน้าจอนะครับที่เป็นจอแก้วนะครับมันจะสว่างและให้เฉดสีที่คมชัดนะครับผม ระบบเสียง แยกเป็นสเตอริโอนะครับผมซ้ายขวานะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ว่า ชอบเสียงประมาณไหนนะครับโดยเรากด โฮมออกนะครับกดตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราสามารถปรับแต่งเสียงได้ นะครับผมหรือเราปรับตามใจชอบก็ได้นะครับ อ่า โอเค ปึ๊บ เอ้ย อ่ะเข้าอันเดิม โอเคนะครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวนะฮะแบบคร่าวๆของเจ้าจอ Monotex นะครับ Isuzu สองพันยี่สิบ นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่ต้องการสอบถาม เรื่องรายละเอียดของสินค้านะครับผมโปรโมชั่นราคาต่างๆนะครับสามารถทักเข้าไปใน inbox ของเพจได้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลา กันไปเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้านะฮะจะเป็น จอรถ ยี่ห้อไหนนะครับ ก็ติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
Ready for the things I never done. Don't let go, don't let go. I can fix the skies, oh baby, baby, run, but I'm running to you. You won't see me cry. I'm hiding inside. My heart.